สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับนายวรพงศ์ภูพิทักษ์ครูเก่งเจงจีนะครับครูใหญ่ของโรงเรียนภาษาพาเพลินซึ่งตั้งอยู่ในอาคาร tree on 3 ถนนพระราม 3 สถานี BRT เจริญราษฎร์นะครับวันนี้เราก็จะกลับกัน มาเจอกับข้อสอบข้อ 4 นะครับของ part การ เขียนนะครับสัปดาห์นี้เราเข้าสู่ part การเขียนแล้วเนาะซึ่งจะเป็น part สุดท้ายของข้อสอบ HSK นะครับของ ทุกเลเวลเลยก็จะมี part การเขียนนะครับโอเคเรามาดูโจทย์ของมันหน้าตาของโจทย์ข้อ 4 เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวย่อจอนิดนึงไปบังตัวอักษรตัวสุดท้ายนะครับข้อนี้เรามีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 ตัวเช่นเคยนะครับประโยคยังไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะพอเป็น HSK 4 อยู่นะครับโอเค มาทำความเข้าใจกันทุกครั้งย้ำทุกครั้งย้ำทุกครั้งให้เราจำได้เพราะนี่คือพื้นฐานของภาษาทุกภาษาบนโลกใบนี้ถ้าใครจะเรียนภาษาต่างประเทศควรเข้าใจ2เรื่องนี้แล้วภาษาต่างประเทศคุณเรียนจะง่ายขึ้นเยอะนะครับคือสิ่งที่มนุษย์คุยกันมีอยู่แค่2เรื่องเท่านั้นนะครับไม่ใช่เรื่องตัวเองกับเรื่องชาวบ้านแต่เป็นเรื่องของ บอกว่าประธานนั้นทำอะไรนะครับเช่นฉันกินข้าวฉันดูหนังฉันฟังเพลงนะครับกับบอกว่าประธานนั้นมีสภาพเป็นอย่างไรเช่นฉันสวยเธอหล่อเธออ้วน ฉันเหนื่อยตึกนี้สวยอันนี้นะครับหมาตัวนั้นน่ารักจังอะไรอย่างนี้เป็นสภาพบอกบรรยายลักษณะของสิ่งนั้นๆเพราะนั้น ประโยคก็จะมีอยู่2ประเภทก็คือ1มีรูปประธานบวกกริยาและ2ประธานบวกคุณศัพท์นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อรู้แบบนี้เราเจอข้อสอบแบบนี้เราหาประธานกับกริยาออกมาให้ได้ก่อนหรือประธานกับคุณศัพท์มาให้ได้ก่อน2ตัวและจากตรงนี้6ตัวก็จะเหลือแค่4ตัว4ตัวก็เป็น option ต่างๆก็เอาไปแปะเอาไปต่อตรงอื่นนะเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะถ้าเป็นคำช่วยทางไวยากรณ์ไปแปะไว้ข้างหลัง verb ถ้าเป็นส่วนขยายอะไรก็ไปไว้หน้าสิ่งนั้น หลักการมีอยู่แค่นี้เองง่ายๆนะครับบางคนบอกว่าเขียนเป็นเรื่องยากจริงๆแล้วไม่ยากนะครับง่ายกว่าการอ่าน จะบอกให้นะครับ โอเคเราไปดูคำศัพท์กันก่อนเราจะได้รู้ว่าคำแต่ละคำเป็นคำประเภทไหนความหมายอะไรกันนะครับคำแรกคำว่าเจ้อฉาง เจ้อฉางเป็นนามวลีนะครับก็มีสรรพนามว่าเจ้ออยู่ข้างหน้าคำว่าฉางนะครับแปลว่าสนามนี้นัดนี้อันนี้ก็จะใช้กับ การแข่งขันเนาะการแข่งขันนัดนี้การแข่งขันสนามนี้เจ้อฉางนะครับ ต่อมา观众观众แปลว่าผู้ชมนะครับ观เนี่ยแปลว่าดูถูกไหมจงก็คือมีตัวเหรินเหรินเหรินมีคนจำนวนมากก็คือ คนจำนวนมากใช่ไหม观众แน่นอนเวลา มีการแสดงมีการแข่งขันผู้ชมก็ต้องมีจำนวนมากใช่ไหม观众เลยแปลว่าผู้ชมนะครับแต่มาคือปีไส้มี2ความหมายหนึ่งเป็นคำนามก็จะแปลว่าการแข่งขันนะครับแต่ถ้าเป็นกริยาก็จะแปลว่าแข่งขันเลยนะครับ โอเคธรรมาคำว่าเลอะ โอ้คำนี้ เป็นคำช่วยทางไวยากรณ์ที่อยู่ในเลอะเจอกว่าเราเห็นไหมข้อสอบ part นี้มา4ข้อและ มันมีเลอะมันมีเจอมันมีกัวมาแล้วคราวนี้มันมาเลอะเห็นไหมอย่างที่เราเคยพูดไปเมื่อตอนคลิปตอนข้อ3ว่า HSK4 เนี่ยเขาจะเทสเรื่องเลอะเจอกัวเรานะครับโอเค เลอะ แปลว่าแล้วหนึ่งมีความหมายแปลว่าแล้วนะครับคำว่าแล้วเนี่ยนะครับเหมือนภาษาไทยเป๊ะๆเอ้ย แล้วเนี่ยนะครับใช้บอกได้3อย่างหนึ่งหนึ่งบอกว่าเสร็จสิ้นเดี๋ยวสังเกตไหมแล้วบอกว่าเสร็จสิ้นนะครับเช่นบอกว่าฉันกินข้าวแล้วคือฉันกินข้าวเสร็จลงไปแล้วนะฉันกินข้าวแล้วนะครับสองบอกการเปลี่ยนแปลงได้นะครับคำว่าแล้วนะครับเช่นน้ำเดือดแล้วเมื่อกี้น้ำมันยังไม่เดือดพอต้มไปน้ำขึ้นมา100 องศาใช่ไหมมีไอน้ำพุ่งแล้วบอกน้ำเดือดแล้วรถติดแล้วเมื่อกี้รถไม่ติดพอมองไปที่หน้าต่างอ้อรถติดแล้วเปลี่ยนแปลงนะครับ สามเป็นน้ำเสียงนะครับเช่นสวยแล้วดีแล้วคำแบบนี้ไม่ใช่เสร็จสิ้นไม่ใช่เปลี่ยนแปลงไม่ใช่บอกเอ้ยสวยแล้วแปลว่าความสวยเธอเสร็จสิ้นตอนนี้หน้าตาเธอทุเรศมากไม่ใช่ไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้บอกว่าเมื่อกี้นี้เธอไม่สวยเลยเธอดูไม่ได้แต่ตอนนี้เธอสวยแล้วเราเลยใส่คำว่าแล้วก็ไม่ใช่ มันเป็นแค่น้ำเสียงนะครับโอเค นี่คำว่าแล้ว2นะครับเลอะยังแปลว่าไปหรือมาได้ด้วยแต่มันไม่ใช่ไปหรือมาที่เป็นกริยานะฉันไปโน่นฉันมานี่ไม่ใช่ เราเคยสังเกตไหมในภาษาไทยเราใช้คำว่าไปกับคำว่ามาเนี่ยบอก การอดีตก็คือบอกว่ามันเป็น past tense บอกว่ามันเป็นอดีตเช่นอะไร ฉันกินข้าวไป2ชาม ไอ้ไปที่อยู่ข้างหลังคำว่ากินข้าวเนี่ยแหละบอกว่ามันเป็นอดีต สมมติถ้าเราบอกว่าฉันกินข้าว2ชามนี่คือปัจจุบันถูกไหมเธอกินข้าวกี่ชามฉันกินข้าว2ชามพรุ่งนี้เธอว่าเธอจะกินสักกี่ชามฉันว่าฉันจะกินสัก2ชาม ใช่ไหมครับแล้วถามว่าเมื่อวานเนี่ยกินไปกี่ชามแม้แต่คำถามยังใส่ว่าเมื่อวานกินไปกี่ชามเมื่อวานฉันกินไป2ชาม อันนี้ใช้ไปหรือมาก็ขึ้นอยู่กับทิศทางของการกระทำนั้นนะครับว่าเรามีความรู้สึกว่าทิศทางควรจะเป็นไปหรือควรจะเป็นมานะครับ นะครับก็จะใช้คำว่าไปหรือมาบอกว่าเป็นอดีตนะครับ ภาษาจีนนะครับเลอะจะมีทั้งหมด4ความหมายคือ1เสร็จสิ้น2เปลี่ยนแปลง3น้ำเสียงและ4บอกว่าเป็นอดีตนะครับโอเค เลอะนะครับ ต่อมาคำว่า吸引吸引แปลว่าดึงดูดนะครับเป็นคำกริยานะดึงดูดใจดึงดูดโน่นดึงดูดอะไรอย่างเงี้ยเราใช้吸引ส่วนใหญ่ก็ดึงดูดใจนะครับ ต่อมาคือคำว่า很多很多เป็นคุณศัพท์วลีนะครับตัวเป็นคุณศัพท์เพิ่มเป็น adverb ไปขยายมันเนาะบอกว่า ไม่ใช่เยอะเฉยๆแต่มันเยอะมากเยอะมากนะครับโอเคเราดูคำศัพท์กันหมดแล้วเราก็มา ดูโดยรวมทั้งหมดเราก็จะพบว่าประโยคนี้เป็นแบบประธานกริยาอีกแล้วนะครับ ประธานกริยาน่าจะเป็นในเรื่องของบอกว่าการแข่งขันนั้นมันดึงดูดนะเพราะว่ามันจะมีคำว่ามีผู้ชมมีอะไรใช่ไหม เพราะนั้นเราเดาได้เลยว่ามันน่าจะเป็นการแข่งขันเนี่ยดึงดูดนะครับก็คือปีไส้ซีหยินคราวนี้ ซีมันดึงดูดมันดึงดูดอะไรล่ะ เมื่อกี้เราพูดไปแล้วมันดึงดูดใจผู้คนใช่ไหมมันดึงดูดผู้คนให้มันดูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะนั้น คำถัดมาที่เราจะสามารถกำจัดมันออกไปได้นะเราใช้เทคนิคว่ากำจัด ไปทีละตัวจนสุดท้ายมันหมดทั้งประโยคนะครับ เราก็จะ吸引อะไรล่ะ吸引观众นะครับ吸引观众ก็บอกว่าการแข่งขันนั้นมันดึงดูดผู้ชมนะกลายเป็นคำว่า 比赛吸引观众นะครับ比赛吸引观众 คราวนี้มันเหลืออะไรล่ะมันก็จะเหลือแบบ很多เยอะมาก คำว่า这场เรียกว่านัดนี้ใช่ไหมเอ๊ะ เหลือ2คำนี้จริงๆเหลือ3คำเหลือคำว่า了ด้วยใช่ไหมเราก็มาดูว่าความหมายแล้วเราก็เดาได้เลยบอกว่าเอ้ย มันน่าจะมีความหมายว่าการแข่งขันนัดนี้มันดึงดูดผู้ชมจำนวนมากเห็นไหมมันมี很多จำนวนมากกับ这场ที่ว่านัดนี้ถูกไหม ที่เราซื้อบอกพอหาแกนเสร็จแล้วก็เอาส่วนประกอบส่วนเสริมไปเติมนะเพราะนั้นเราก็จะเอาคำว่า这场ที่แปลว่านัดนี้ ไปเป็นส่วนประกอบให้กับคำว่า比赛ที่แปลว่าการแข่งขันการแข่งขันนัดนี้มีเพื่อนมาอยู่ด้วยแล้ว อันนี้คำว่าผู้ชมล่ะ观众ก็ผู้ชมจำนวนมากมีคำว่าจำนวนมากเนี่ยไปขยายคำว่าผู้ชมแล้วใช่ไหม อันนี้ถ้าเกิดเราเรียงกันแบบภาษาไทยเนาะการแข่งขันปีไส้นัดนี้เจ้อฉางดึงดูดซีหยินผู้ชมกวนจ้งจำนวนมาก很多เลอะเลยจำนวนมากเลยเป็นน้ำเสียงใช่ไหมจำนวนมากเลยก็เลอะใช่ไหม ก็ ถ้าเรียงกันมาแบบนี้ก็ต้องบอกเลยนะว่าขอแสดงความเสียใจด้วยผิดอีกแล้วเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าภาษาจีนนั้นจะเอาส่วนขยายวางไว้ข้างหน้าสิ่งที่มันไปขยายเสมอไง จำให้ดีเลยประโยคนี้นะเป็นประโยคทองเลยนะครับว่า ภาษาจีนจะเอาส่วนขยายวางไว้ข้างหน้าสิ่งที่มันไปขยายเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้เราบอกว่าการแข่งขันอะไรการแข่งขันนัดนี้ถูกไหมการแข่งขันนัดนี้ มันเป็นยังไงมันดึงดูดผู้คนผู้ชมแต่เป็นผู้ชมขนาดไหนผู้ชมจำนวนมากใช่ป่ะ มีการวางส่วนขยายถึง2ส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยไปขยายเจ้าตัวประธานก็คือการแข่งขัน บอกว่าเป็นการแข่งขันนัดนี้นะไม่ใช่การแข่งขันนัดที่แล้วนะ นะครับ แล้วมันดึงดูดผู้คนนะไม่ใช่น้อยเลยนะให้ข้อมูลเพิ่มด้วยว่ามันไม่ใช่น้อยเลยผู้ชมที่มาดูเนี่ยมันเป็นจำนวนมากนะเพราะฉะนั้นคำว่านัดนี้เจอฉางก็ต้องไปวางไว้หน้าปีไส้มันขยายอะไรวางไว้ข้างหน้าสิ่งนั้น ส่วนคำว่าเขินตัวแปลว่าจำนวนมากมันไปขยายคำว่าผู้ชมผู้ชมจำนวนมากเขินตัวก็ต้องไปวางไว้ข้างหน้ากวานจงนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูเลยนะครับเพราะฉะนั้นประโยคที่บอกว่าการแข่งขันนัดนี้ดึงดูดผู้ชมเป็นจำนวนมากเขาต้องบอกว่า这场比赛吸引很多观众这场比赛吸引很多观众นะครับ คราวนี้เลอะเอาไว้ไหนล่ะเลอะปกติเลอะก็จะไว้ท้ายประโยคไงถูกไหมเลอะไว้ท้ายประโยคแต่ว่ามันมีกฎอยู่ข้อหนึ่งจำไว้ดีนะครับ ถ้าประโยคนั้นนะครับกริยามันมีจำนวนตามหลังมันมีจำนวนตามมาด้วยนะครับในที่นี้จำนวนก็คือ很多吸引很多เห็นไหมหลังคำว่า吸引 verb เนี่ยมันมี很多ก็คือจำนวนตามมานะครับ了จะต้องย้ายจากท้ายประโยคเอามาไว้ข้างหลัง verb แทนนะครับเอามาไว้หลัง verb แทนนะก็จะเป็น吸引了很多观众แบบนี้นะครับ吸引了很多观众了จะถูกย้ายจากท้ายประโยคมาไว้ข้างหลัง verb ได้อีกกรณีหนึ่งก็คือในเรื่องของเวลาต้องการที่จะเน้นกรรมเป็นพิเศษนะ ไอ้โทษทีไม่ใช่ต้องการที่จะเน้นกริยาเป็นพิเศษเราจะย้าย了มาไว้ที่ verb ตัวนั้นนะครับ ตัวอย่างเช่นสมมติว่าเรามีลูกอายุสัก ยังไม่2 ขวบดีนะครับแล้วก็เขาพูดคำแรกโอ้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะสำหรับคนเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับสมมติลูกพูดคำแรกว่าป้าปะขึ้นมาเนี่ยนะครับ โอ้咱们孩子说了爸爸说了爸爸这个词我们孩子说了爸爸นะเราไม่บอกว่า我们孩子说爸爸了มันไม่เกิดความรู้สึกให้น้ำเสียงของการที่เราเป็นเน้นคำว่าพูดโอ้พูดฉันลูกฉันพูดได้แล้วแล้วพูดคำว่าพ่อขึ้นมาแบบนี้ก็说了爸爸แบบนี้นะครับอันนี้คือลักษณะเน้นนะครับแต่ถ้ามีจำนวนเมื่อไหร่ก็ต้องเอา了ไปไว้หลัง นะครับโอเคอย่างข้อนี้吸引了很多观众นะครับโอเค นี่ไหม เราก็ต้องเอา了มาวางไว้ข้างหลังเพราะว่ามันมีจำนวนอยู่ตรงนี้นะครับมีจำนวนที่คำว่า很多นะครับโอเคสำหรับข้อ 4 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เห็นไหมครับ part นี้มันง่ายอธิบายก็แป๊บเดียวคลิปก็จบแหละไม่เหมือน part การอ่านบางทีบางคลิปมี10 นาทีเลยนะกว่าจะจบ โอเคถ้าเห็นว่าเทคนิคที่ครูเก่งมานำเสนอมันดีนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage นะครับโรงเรียนภาษาพาเพลินครูเก่งเจ๋งจีนแล้วก็ถ้าเห็นว่า มันน่าติดตามอยากไม่พลาดวิดีโอนะถ้าตามไปอยู่ใน YouTube Channel ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับมันจะได้เตือนเรานะหรือ follow IG ของครูเก่งเจ๋งจีนกันเอาไว้นะครับวันนี้จบลงแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันในพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งกับข้อ 5 สัปดาห์นี้เรา 5 ข้อนะสำหรับ HSK แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นภาษาจีนเพื่อการ ทำงานเพื่อการประกอบอาชีพนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ